สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตะวันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ตะวันอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับที่วัดเหมืองครับจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เขาก็มีการเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกตรงนี้นะครับครึกครื้นกันมากเลยทีเดียวนะแล้วก็มีการประดับประดาอย่างแปลกตาแปลกตายังไงนั้นนะครับผมน่าสนใจมากเลยทีเดียวเดี๋ยวตะวันจะพาไปดูนะครับ
แล้วเสร็จแล้วถึงจะมาเป็นต้นกล้าเนี่ยใช้เวลานานเท่าไหร่อาจารย์
ตรงนี้เราไม่ต่ำกว่า 20 วันครับ ไม่เกินไม่เกิน
25 แล้วกัน
30 วันครับ
ไม่เกิน 1 เดือนถูกต้องไหมคะ
ครับครับ
พอถอนกล้าเสร็จแล้วนี่จะเล่าให้น้องๆฟังก็คือตรงนี้
ได้ครับ
พอถอนกล้าเสร็จแล้วจะต้องมาเลือกดูมันมีต้นอะไรมาแซมบ้างหรือเปล่าส่วนมากเขาตีเทือกไปแล้วเนี่ยจะไม่มีต้นหญ้าอะไรแซมเลย
ใช่ครับในแปลงกล้าจะไม่มี
แล้วคนที่ทำนาแล้วไม่รู้ว่าต้นกล้ากับต้นหญ้าไม่รู้จักเนี่ยเลิก
ต้นหญ้าครับ หรือต้นหญ้า ใช่
ครับผมอย่างภาพที่เห็นนะก็นำดินมากองกันไว้นะครับผมแล้วก็ทำเป็นขั้นนะครับมีทั้งหมด4ขั้นด้วยกันนะครับเพื่อที่จะทำนานะครับขั้นแรกบ่งบอกถึงการหว่านดำครับหว่านดำนะครับเริ่มแรกนะครับผมแล้วพอขั้นที่2ก็
ทำได้เลย
เนี่ยนะครับผมน้องๆจากหลากหลายโรงเรียนกำลังลำเลียงนะครับผมลำเลียงข้าวนะครับเพื่อที่จะไป
ข้าวเริ่มเจริญงอกงามครับแล้วพอมาถึงขั้นที่3 นั้น ก็ออกรวงนะข้าวออกรวงแล้วนะครับผมพอถึงขั้นที่4ก็เป็นการเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะข้าวเหลืองอลามทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสมเด็จพระสังฆราชนะครับผมที่ท่านมีจุดประสงค์มีแนวทางให้ประชาชนนะครับประชากรนั้นกินอยู่กันอย่างเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับในภาพนะครับในภาพจะเห็นน้องๆนักเรียนมาจากหลากหลายโรงเรียนทีเดียวนะครับมาช่วยกันเอากล้านะครับออกจากรถบรรทุกเพื่อที่จะไปลำเลียงนะครับไว้ให้กับชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งนะซึ่งอยู่ด้านบนนะครับผมตรงนี้นะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างขยันขันแข็งนะครับผมแหมบรรยากาศคึกคักสนุกมากเลยทีเดียวนะครับมีแต่รอยยิ้มทั้งนั้นเลยนะครับชาวบ้านที่นี่นะครับก็ต้องยอมรับกันเลยทีเดียวนะครับว่ามีความสมัครสมานสามัคคีนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแหมนะฮะดูสิครับดูตามภาพเลยครับ
ขณะนี้นะครับน้องๆนะครับผมซึ่งมาจากหลายๆโรงเรียนกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ มีการ ลำเลียงข้าวนะครับที่ บรรทุกมาจากรถ นะฮะ เอาลงไปที่บริเวณที่มีการทำนานะครับ ตอนนี้มีการทำนาเราจะ
นะครับขอให้หยิบกระถางหรือถุงขึ้นมานะครับหยิบกระถางหรือถุงขึ้นมาแล้วก็ส่งไปนะครับขอความกรุณาอย่าหิ้วคุณแม่โพสพก็แล้วกันนะครับ
เรามาวันนี้นะครับผมก็เป็นเพียงแค่การเตรียมงานนะครับเตรียมงานพระราชทานเพลิงศพของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเท่านั้นนะครับเดี๋ยววันหน้าเรามาอีกรอบหนึ่งนะครับผมในงานพิธีจริงๆเลยนะครับตะวันจะกลับมาที่วัดแห่งนี้สำหรับวันนี้นะครับผมท่องเที่ยวไทยไปกับตะวันต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับโปรดติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ